ยอดขายไม่โต ยอดขายคงที่ต้องทำยังไง คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ผมกรณ์พ่อค้าสอนทำไอศครีมครับ มีเพื่อนๆหลายคนนะครับได้ inbox ข้อความสอบถามผมเข้ามากันเยอะมากเลยว่า ยอดขายของร้านเนี่ยนะครับทำไมมันมันคงที่อยู่แบบนี้ทำไมมันไม่เหมือนกับยอดขายของร้านอื่นที่มันโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเทคนิคเลยนะครับ เทคนิคนี้เป็นเทคนิคที่ใช้กับร้านผมเลยนะครับ ซึ่งทำให้ยอดขายของร้านผมเนี่ยโตขึ้นมาเป็นเท่าตัวเลย เทคนิคนี้ก็คือเทคนิคการ upsell นะครับ การ up เมนูราคาอ่าซึ่งเมนูที่ผมจะมาสอนในวันนี้นะครับก็คือเมนูการทำไอศครีมไข่แข็งนั่นเอง หลายคนอาจรู้จักแล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าหลายคนนะครับก็ยังไม่รู้จัก เดี๋ยวนี้ผมจะมานะครับสอนเพื่อนๆทำไอศครีมไข่แข็งกันเลยครับ ไปลุยเลยครับนะครับ ในการทำไอศครีมไข่แข็งนะครับ เราจะใช้ไข่เป็ดหรือว่าไข่ไก่ก็ได้นะ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะใช้ไข่ไก่กันนะครับ ไข่ไก่นะครับผมแนะนำเป็นเบอร์สองหรือว่าเบอร์สามนะ เพราะว่ามันจะไม่ใหญ่ไปนะครับ แล้วก็ไม่เล็กไป ถ้าใช้เบอร์เบอร์ศูนย์เบอร์หนึ่งเนี่ยนะครับ มันจะค่อนข้างใหญ่นะ เวลาใช้เนี่ยนะครับ เราก็แค่เอาหาหาอะไรก็ได้วัสดุอะไรที่มันแข็งๆนะครับ หรือว่าถ้าใครไม่มีเนี่ยก็ใช้ใช้มีดแบบนี้ก็ได้ แล้วก็ ตอกไข่ตรงกลางแบบนี้เลยครับ ถ้าใครไม่ถนัดแบบนี้นะครับ สามารถใช้ใช้ที่กรองไข่ได้นะ ในตาม Shopee ตาม Lazada มีขายนะครับ เผื่อบางคนเนี่ยยังไม่ยังยังทำไม่ค่อยเป็นนะครับ ตอกแบบนี้นะครับ แล้วก็ เอาไข่ขาวออกครับ อ่านะครับ ปุ๊บ ลักษณะนี้นะ ผมจะบอกเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับ ในการทำไอติมไข่แข็งเนี่ยแนะนำให้เอาไข่ไก่แช่ตู้เย็นก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราเอาไข่ไก่ไปแช่ตู้เย็นเนี่ยนะครับ มันจะทำง่ายขึ้นนะ สังเกตนะครับ ไข่แดงเนี่ยมันจะเป็นลูกๆอย่างนี้เลยนะ ถ้าเราไม่แช่เนี่ยนะครับ มันจะไม่ค่อยเป็นลูกกลมๆนะ บางทีเวลาเราทำเนี่ยมันจะแตกง่ายนะครับ แล้วก็เกลี่ยไปมานะครับ สลับไปนะครับ เพื่อให้ไข่ขาวมันออกให้หมดนะ พอรู้สึกว่าไข่ขาวหมดแล้ว เราก็จะเอาไข่แดงนะครับ ลงไอศครีมมาเลยครับ ไอศครีมไข่แข็งนะครับ เราสามารถทำได้กับทุกรสชาตินะ อันนี้ขึ้นอยู่กับลูกค้าจะสั่งนะฮะ แต่ว่าส่วนใหญ่นะครับเขาจะนิยมกันนะครับก็คือการทานคู่กับไอติมกะทิสดแล้วก็รวมมิตรนะ แต่เดี๋ยวอันนี้นะครับเราจะมา ใช้กะทิสดกันนะครับ เริ่มจากเอาไข่แดงนะครับ ลงลงในไอติมก่อนนะครับ แล้วก็เอาช้อนนะครับ ปาดนะ ปาดอย่าอย่าปาดให้มันเป็นวงกว้างมากนะครับ ปาดลักษณะนี้ เห็นไหม มันก็เริ่มเป็นแผ่นแล้ว เริ่มแข็งแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะปิดนะครับ ให้ไข่มันเซ็ตตัวนะครับ สัก ยี่สิบ วิครับ พอครบนะครับสักยี่สิบวิเราก็เปิดได้แล้วสังเกตว่าไอตัวไข่ครับมันมันเริ่มแข็งแล้วนะครับเราก็จะตักลงถ้วยกันเลยนะครับในการตักไอศครีมไข่แข็งเนี่ยปกติแล้วเนี่ยส่วนใหญ่นะอันนี้ผมอ้างอิงอ้างอิงจากราคาตลาดนะครับแล้วก็ร้านผมนะเขาจะขายอยู่ประมาณถ้วยละสี่สิบบาทนะ แต่ว่าถ้าใครอยากขายต่ำกว่านี้ก็เพิ่มไข่ไปฟองละสิบบาทแต่ผมว่าแนะนำขายถ้วยถ้วยสี่สิบบาทดีกว่านะครับมันจะทำให้อัพราคาของเราได้อันนี้นะครับผมจะตักประมาณห้าลูกนะเพื่อนๆนะครับผมขายอยู่ที่สี่สิบบาทนะ สามารถตักห้าลูกนะครับแล้วก็ขายสี่สิบบาทตามผมได้เลยนะครับผมใช้เป็นถ้วยแบบใสๆนะครับเพราะว่ามันทำให้มีมูลค่าแล้วก็มีราคานะครับ ตักง่ายๆนะครับเหมือนตักไอติมธรรมดาเลยนะครับเวลาเราทำไอติมไข่แข็งเนี่ยห้ามใช้กับไอศครีมที่มีเนื้อนิ่มนะเพราะว่ามันจะตักไม่ได้นะครับมันจะเละต้องใช้กับไอศครีมที่มีเนื้อแข็งเท่านั้นนะครับ เวลาตักลูกแรกอะครับเราก็อย่าเพิ่งโดนไข่เยอะนะผมจะตักแบบให้มันโดนไข่แบบฉลับฉลับก่อนนะครับหรือว่าจะตักเป็นไอศครีมเปล่าๆก็ได้นะเราจะมาตักให้มันโดนไข่เนี่ยนะครับประมาณลูกที่ลูกที่สี่ลูกที่ห้านะครับ มันจะได้สวยนะลูกที่หนึ่งนะครับลูกที่สองก็ยังไม่ตักโดนไข่เยอะนะเพื่อนๆ ให้มันฉลับฉลับไข่นิดนึงนะเนี่ยมีไข่นิดนึงนะครับแต่ว่าลูกที่สามเนี่ยนะครับเราจะมาตักเน้นไข่แล้ว นี่ สังเกตไหม พอเน้นไข่เนี่ยนะครับไข่มันจะน่ากินเห็นไหมเวลาเราเสิร์ฟลูกค้าเนี่ยนะครับมันจะน่ารับประทาน ตักไปปุ๊บนะครับเราก็ตกแต่งนิดนึงให้มันสวยหน่อยแบนนิดนึง ต่อไปครับลูกที่สี่ครับ นะครับแล้วก็ลูกที่ห้า นะครับก็จะหน้าตาประมาณนี้ ถ้วยนี้ราคาอยู่ประมาณสี่สิบบาทนะครับ ถามว่าแพงไหมไม่แพงนะนะครับราคาปกติเลยนะลองไปกินในห้างนะครับ ราคาแพงกว่านี้นะ นี่นะครับปกติเราขายไอศครีมนะครับถ้วยยี่สิบ สามสิบใช่ไหม พอมีเมนูนี้นะครับเราอัพราคาเป็นสี่สิบบาทได้เลยนะครับหรือบางคนเนี่ยก็สามารถอัพสูงขึ้นมากกว่านั้นได้อีกนะนี่นะครับไอศครีมไข่แข็งของเราเป็นไงน่ารับประทานไหมสวยไหม ก็ช่วงแรกเนี่ยนะครับถ้าใครฝึกหัดทำเนี่ยอาจจะยากนิดนึงนะแต่พอเราทำไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับมันก็จะเกิดความชำนาญนะครับแล้วก็เกิดความคล่องมือนั่นเองก็ยังไงเพื่อนๆอย่าลืมลองเอาเทคนิคนี้ลองปรับใช้กับร้านตัวเองกันนะผมเชื่อว่ายอดขายเนี่ยนะครับโตขึ้นเท่าตัวแน่นอนจากยี่สิบบาทสามสิบบาทนะครับพอมีเมนูนี้เป็นสี่สิบบาทห้าสิบบาทได้เลยนะก็ท่านเพื่อนชอบคลิปนี้และเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับยังไงผมฝากกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเองต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ